สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี ทีมงานหลังบ้านครับ นี่พบพอกับบ่าวโทนครับมื้อนี้ มื้อนี้มานอกสถานที่นะครับ มาขับ รถยนต์นะครับ เพื่อ ขอ ใบอนุญาตขับขี่นะครับ เบิ่งพื้นที่เพิ่นแล้วนะครับ ที่เพิ่นเฮ็ดไว้ให้ การขับแต่ละจุดแต่ละจุดนี่คือสนามขับรถยนต์นะครับ จุดนี้คือสนามขับรถนะครับ เป็นการขับปฏิบัตินะครับ ขับรถจริงๆนะครับ ขับรถจริงๆเพื่อที่จะ ทดสอบนะครับว่า เข้าใจ ตามหลักทฤษฎีหรือบ่ เห็นป้าย ป้ายหยุด ป้ายเลี้ยว ป้ายห้ามเลี้ยว แล้วเป็นยังไง นะครับ มาแล้วครับ คณะกรรมการ ผู้คุมสอบนะครับ มื้อนี้คนสอบหลายครับพี่น้อง วันนี้คนมาสอบเยอะเลยนะครับ เมื่อวานก็มีหลายคนนะครับที่ สอบ ขอบ เขียน หรือว่าทฤษฎีผ่านนะครับ ในห้องสอบเดียวกันกับบ่าวโทนนี่แหละ ก็คือว่าการสอบเนี่ย สอบในคอมพิวเตอร์นะครับ หลังจากที่สอบเสร็จเนี่ยคือกด ตรวจสอบปุ๊บ ผลสอบสิออกทันทีนะครับ แล้วเราจะรู้ทันทีว่าเราสอบผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ เมื่อวานบ่าวโทนใช้เวลาไปประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ในการเฮ็ดข้อสอบ ห้าสิบข้อ ใช้เวลา ยี่สิบ นาทีนะครับ ตอนนี้กำลังลงชื่อนะครับ ลงชื่อเพื่อรับ คิวสอบนะครับ ลงชื่อเพื่อรับ ใบ เตรียมสอบขับรถนะครับ วันนี้เอารถยนต์มานะครับ รถยนต์ โตโยต้ารีโว ไปไปรับเอกสารครับ พี่น้องกะ สำหรับการสอบวันนี้นะครับ จะเป็นการสอบรถจักรยานยนต์ สอบใบขับขี่ใหม่ เริ่มต้นนะครับ และจะตามด้วยรถยนต์สอบแก้ตัวนะครับ ส่วนรถยนต์ที่สอบใหม่จะนั่งเบิ่ง รถยนต์ที่มันมาสอบแก้ตัวก่อนนะครับ ว่าต้องขับเส้นทางไหนขับยังไงจุดไหนแบบไหน ทดสอบตรงไหน ก่อนที่คนที่มาสอบขอใบขับขี่ใหม่สอบมือแรก จะได้สอบนะครับ ดูคนที่เพิ่นมาแก้ตัวก่อนนะครับ ถ้าบ่ผ่านมื้อนี้นะครับ สามวันนับจากวันนี้มาแก้ตัวได้นะครับ แก้ตัวจนกว่าจะสอบผ่านนะครับ จังค่อยสิได้ใบขับขี่เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะก็ถ้าเบิ่งครับว่ามื้อนี้มื้อแรก สิสามารถผ่าน ตามเกณฑ์เพิ่นได้บ่นะครับ เพราะว่าเฮาก็ใช้รถเจ้าของนะครับมาสอบ สำหรับจุดนี้นะครับจะเป็นการสอบแบบ ทรงตัวในทางแคบนะครับ ต้องทรงตัวบนรถห้ามตกทางแคบ และต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่าสิบวินะครับ <laughs> ต้องทรงตัวไม่ต่ำกว่าสิบวินะครับ ถ้าต่ำกว่าสิบวิบ่ผ่านครับ สิลงระหว่างทางหรือว่าลงปลายทางก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องอยู่บนทางแคบให้ได้สิบวินะครับ นี่ สนามสอบกำลังอยู่ในช่วงปรับปรุงนะครับ ถ้าเกิดว่าปรับปรุงเสร็จแล้วก็น่าจะมีมาตรฐานขึ้นนะครับ ไปแบบนิ่มๆครับ มอเตอร์ไซค์สอบใหม่ก็ บ่หลายปานใดครับ สอบผ่านแล้วไปรับถ่ายบัตร ทำใบขับขี่ได้เลยนะครับนี่ ถ้าแม่นว่าโทนขึ้นไปแล่นก็สิได้อยู่ประมาณ นาทีหนึ่งครับ <laughs> ขี้โม้อีกแล้ว ไปทีละไปทีละเส้นทีละเส้นทีละเส้นตึ๊ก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 ไปเรื่อยๆนะครับ ไปช้าๆไปช้าๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอ่า อย่างนั้น รอติดตามรับชมครับพี่น้องว่าวันนี้เราจะสามารถ สอบใบขับขี่ผ่านหรือบ่ผ่านนะครับ ในการสอบภาคปฏิบัติหรือว่าสอบ ขับจริงนะครับในพื้นที่ทดสอบของทางกรมการขนส่งทางบก นะครับ โดย การทดสอบ ไหวพริบทดสอบความรู้และทดสอบ ความสามารถ ในการควบคุมรถในการจดจำป้ายจราจรนะครับ ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องขอบคุณพ่อพี่น้อง เอฟ ซี นะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะลงชื่อนะครับสำหรับคนที่สอบใหม่แล้วเราลงชื่อเสร็จแล้วครับเราก็จะไปนั่งเบิ้ง สำหรับรถยนต์ที่มาสอบแก้ตัวนะครับว่าเขาจะสอบตรงจุดไหนยังไงแบบใดนะครับเป็นกำลังแรงใจให้กันนะครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังใจครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับนี้สักก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ